ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางสถาบันบำราศนราดูรนะคะ แล้วก็ ชมรมโรคติดเชื้อนะคะ คือโรคติดเชื้อในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับ มอบให้คุยมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลในเรื่องของการจัดระบบบริการในผู้ป่วยกรณีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเริ่มตั้งแต่ของการการคัดแยกผู้ป่วยแล้วกันเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตาม ซี พี จี ฉบับปรับปรุงวันที่ สี่ สิงหาคมนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแนวทางการวินิจฉัยการดูแลรักษาและการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล กรณีโรค โควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นที่การคัดแยกผู้ป่วยที่ โรงพยาบาลก็จะประมาณตามใช้คำนิยามของ พี ยู ไอ ซึ่งตรงกับของกรมควบคุมของกองระบาดวิทยานะคะ บอกว่า ถ้ามีผู้ป่วยมาที่ โอ พี ดี มาที่ เอ ไอ คลินิก หรือที่ อี อาร์ ก็ตาม ก็จะยึดตาม ห้า ประเด็นนี้คือที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยที่มีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง มีประวัติไข้หรืออุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไป มีอาการระบบทางเดินหายใจเช่นไอมีน้ำมูกเจ็บคอ หรือว่าหายใจเร็วหอบเหนื่อย ถ้ามีอาการมากขึ้นนะคะ ร่วมกับมีอาจจะพบ ตาแดงมีผื่นหรือถ่ายเหลวหรือมีประวัติเสี่ยงในช่วงเวลา สิบสี่ วัน ร่วมกับประวัติสัมผัสก็ได้เช่น ได้แก่เดินทางไปยัง หรือมาจากพื้นที่ที่มีการการระบาด มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือว่าไปในสถานที่ชุมนุมที่มีชุมชนนะคะ ที่มีสถานที่แออัด กรณีที่สองเป็นผู้ป่วยโรคปอดอักเสบ ที่แพทย์ ผู้ตรวจสงสัยว่าเป็นโควิด สิบเก้า กลุ่มที่สามก็คือบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นระดับของโรงพยาบาลคลินิกรพสตสถานที่ปฏิบัติการ หรือว่ารวมทั้งร้านขายยา ซึ่งตอนนี้เนื่องจากว่าเรามีการเปิดโอกาสให้การซื้อ เอ ที เค หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องตรงส่วนนี้ร่วมด้วยนะคะ รวมทั้งการทีมงานที่ปฏิบัติงานสอบสวนโรคหรือปฏิบัติในสถานที่ กักกันโรคหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลงรวมทั้งโรงพยาบาลสนาม hospital ทั้งหลายที่รวมทั้งหมด ถ้าบุคลากรแพทย์ปฏิบัติงานนี้ที่นี้ถ้ามีอาการเหล่านี้คือ ระบบทางเดินหายใจ ติดเชื้อนะคะ หรือว่ามีอาการหอบเหนื่อยกลุ่มเหล่านี้ให้ถือว่าอาจจะเป็นสงสัยโควิด สิบเก้า ได้ กลุ่มที่สี่ก็คือผู้ที่มีเป็นมีพบว่ามีการเป็นคลัสเตอร์ในกลุ่มผู้ป่วยที่สงสัยการติดเชื้อ และกลุ่มที่ห้าคือมีบัตรสัมผัสเสี่ยงสูง ทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ ถ้าตามแนวทางของ guideline ก็แนะนำไว้บอกว่า ให้มีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจ ซึ่ง อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็คือการตรวจยืนยัน ถือว่าเป็นยืนยันกรณีผู้ป่วย แต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ระบาดขณะนี้เนี่ย ตามข้อห้าเนี่ยนะคะ ที่เป็นสีแดงๆเนี่ยค่ะ สถานการณ์ที่มีการระบาดอาจมีความจำเป็นต้องใช้ Antigen Test Kit เพื่อการวินิจฉัย ตามด้วยการตรวจยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ ตามแนวทางของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้ป่วยอาจจะตรวจเองได้ ซึ่งตัวตัวเองก็จะเป็น self test ให้ดำเนินการดูแลรักษาเสมือนผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า แต่ควรแยกกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อื่นๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ในด้านทางการรักษาก็ได้พูดไปคร่าวๆแล้วนะคะสำหรับอันนี้เป็นแผ่นสไลด์ของกองระบาดวิทยานะคะ ที่บอกว่าในการคัดแยกผู้ป่วยทำอย่างไรบ้าง ซึ่งก็เป็นแนวทางปฏิบัติการของ เอ ที เค ในการดูแลรักษาผู้ป่วยแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือในสถานพยาบาลกับนอกสถานพยาบาล กลุ่มไหนบ้างที่ในสถานพยาบาลที่ควรจะรับการตรวจ ถ้าเป็น พี ยู ไอ อย่างที่นำเรียนไปแล้ว พี ไอ ก็คือ ห้า ข้อประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เข้าระบบเฝ้าระวังก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าเป็นกรณีตรวจคัดกรองก็คือ หนึ่ง ถ้าคนไข้ไม่มีอาการ สอง คนไข้ขอตรวจเอง สาม ขอคัดกรองก่อนทำหัตถการต่างๆ ว่าจะเป็น admit หรือว่าทำหัตถการอื่นๆที่อาจจะมีความเสี่ยงต่อบุคลากรทางการแพทย์ และ สี่ ขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์ แต่ถ้ากรณีที่เป็นนอกสถานพยาบาล กรณีที่มีการสอบสวนโรคนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยอาจจะต้องให้ใช้ทีม ซี ซี อาร์ ที ก็คือทีม Community Response Team นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาทำอะไรบ้าง Community Comprehensive Response Team ซึ่งเขาจะทำงานทำในการทำกรณีที่เป็น Active Case Finding ค้นหาเชิงรุก สำรวจกลุ่มเสี่ยง ค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติม ติดตามผู้ป่วยใกล้ชิดเสี่ยงสูง หรือตามดุลพินิจของแพทย์ของทีมสอบสวนโรค ถ้า เอ ที เค negative อาจจะต้องตรวจซ้ำใน สามถึงห้า วัน อันนี้เป็นที่ของกองระบาดวิทยาก็จะมีคำแนะนำต่างๆ รายละเอียดอื่นๆนะคะ แต่ที่เกี่ยวข้องกับของ ซี พี จี ที่นำมาใช้ก็คือตรงนี้เลยค่ะคำนิยาม ซึ่งตรงกับของกองระบาดวิทยาก็คือ ถ้าทำ เอ ที เค แล้ว เอ ที เค test antigen test kit positive ถือเป็นผู้ติดเชื้อเข้าข่าย นั่นก็คือพบน่าจะมีอาจจะมีการติดเชื้อโควิดซาโควีให้ผลบวกผู้ที่มีอาการและไม่แสดงอาการนะคะ กับกลุ่มที่สองก็คือถ้าเป็นทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้ว confirm test ไม่ว่าจะเป็นมาจากกรณีสอบสวนโรคหรือว่าคนไข้ไม่มีอาการแต่ทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้ว positive ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยนะคะ อันนี้คือตามคำนิยาม ดังนั้นในแง่ของด้านการรักษาพยาบาล ซี พี จี ก็เลยมาปรับใช้ร่วมกันเป็นแบบนี้ค่ะว่า ถ้าคนไข้ตามที่บอกไปแล้วว่าจะเป็น self test ก็คือตามคำนิยามเมื่อกี้นอกสถานพยาบาล หรือว่าเป็น professional test ก็คือโดยในระบบสถานพยาบาล ถ้า เอ ที เค positive ผู้ป่วยเข้าข่าย probable case อย่างไรก็ตามแต่ถ้าผู้ป่วยมีอาการชัดเจนไม่ต้องทำ เอ ที เค ก็คือถ้าก็ให้การรักษาไปเราโดยถ้าทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ ร่วมกันนะคะ ถ้า เอ ที เค positive ก็ให้เข้าระบบของ Home Isolation ซึ่งตรงนี้ระบบของ Home Isolation ก็ตามที่ของสปสช แล้วก็ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็คือบอกว่าผู้ป่วยทุกรายถ้าเข้าระบบของ Home Isolation ที่มีการเอ่ออาจจะเป็น คิว อาร์ Code ของสปสช หรือ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ นะคะตามของสปสช เนี่ยหรือว่าเข้ากับระบบของโรงพยาบาล ก็จะได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งให้ประเมินตนเองถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ รวมทั้งยาที่จำเป็นค่ะ แต่ถ้าผู้ป่วยมีอาการหนักมากขึ้น สิ่งที่ดำเนินการก็คือ ก็ให้เข้าระบบการรักษาพยาบาลที่สถานที่รัฐจัดให้ ระหว่างที่เข้ารับการรักษานั้น ระหว่างได้รับยาก็ให้ทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อรอผล confirm ของ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยนะคะ อาจจะเป็น Community Isolation Hospital หรือ Hospital ก็แล้วแต่นะคะ ค่ะ ซึ่งในการแยกหลังจากที่เราทราบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ชัดเจนหรือว่า เอ ที เค ก็ตาม สิ่งที่ดำเนินการก็คือ ก็จะเป็นกลุ่มของ confirm case ใช่ไหมคะ หรือว่าที่ไม่ไม่มีอาการ มีอาการเล็กน้อย หรือมีอาการร่วมกับประวัติเสี่ยง แล้วก็มีปอดบวม อันนี้ก็ยังเป็นการแบ่งตามอาการของผู้ป่วยนะคะ ซึ่งในการรักษาก็ได้ดังที่อาจารย์ได้ฟังไปแล้ว ขออนุญาตนำเข้าสู่เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่เป็น Home Isolation นะคะ Home Isolation นี่เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับในการดูแลผู้ป่วย แต่จริงๆเนี่ยถ้าโรงพยาบาลหรือพื้นที่จังหวัดใดมีสามารถ admit ผู้ป่วยได้ หรือสามารถนำผู้ป่วยว่าจะเป็นเข้า hospital หรือว่าโรงพยาบาลได้ น่าจะปลอดภัยกว่ากรณีที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Home Isolation นะคะ ผู้ป่วยที่วินิจฉัยใหม่ตามเกณฑ์ระหว่างรอ admit ที่โรงพยาบาล และแพทย์เห็นว่าสามารถดูแลรักษาที่บ้านเพื่อรอเตียงได้นะคะ กับกลุ่มที่สองคือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ step down หมายความว่าเขารับการรักษาอยู่โรงพยาบาลแล้วระยะหนึ่งคนไข้อาการดีขึ้น แต่เพื่อที่จะให้เตียงว่างก็จะย้ายผู้ป่วยบอกว่าโอเค คุณยังอยู่ในลายังอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ แต่ว่าให้ไปดูแลไปอยู่ที่บ้านทั้งนี้ก็ขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์ว่าควรจะให้กลับบ้านไหมหรือกลับอย่างไรนะคะ แล้วก็บ้านเหมาะสมไหม ซึ่งคำแนะนำในการแยกตัวที่บ้านก็คือ ให้พิจารณาจากลักษณะของบ้านที่พักอาศัยที่เหมาะสมว่าเป็นอย่างไร ซึ่งรายละเอียดก็จะมีในเอกสาร ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการทบทวน เมื่อฉบับวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นฉบับของ Home Isolation ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่มีอยู่นะคะ คาดว่าอีกวันสองวันคงจะได้เผยแพร่หลังจากผ่าน อี โอ ซี ของกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะคะ ข้อสอง ข้อควรปฏิบัติตนของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระหว่างที่แยกกักที่บ้าน และข้อสามก็คือคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ในการติดตามดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้พบว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยเดิมเราเลือกเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มนี้นะคะ เดิมนะคะ เดิม เดิมเลือกเฉพาะกลุ่ม กลุ่มนี้ กลุ่มที่สีเหลืองๆเนี่ยค่ะคือจริงๆมันต้องเป็นสีเขียวนะ คือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการเลย แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัว แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพบว่าผู้ป่วยเป็นการการระบาดที่เจอผู้ป่วยค่อนข้างจะเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยจึงมีการปรับแนวทางของ Home Isolation เป็นดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือ เกณฑ์การพิจารณาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ปรับได้ตามดุลพินิจของแพทย์ พิจารณาของเรื่องความปลอดภัยและการการควบคุมป้องกันโรคคือเป็นอะไรบ้าง คือหนึ่งผู้ติดเชื้อสบายดีหรืออาจจะมีอาการน้อยกว่า หกสิบ ปี สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่คนเดียวไม่อ้วน ไม่มีโรคร่วม อันนี้ไม่ไม่ได้บังคับแล้วนะคะ แต่ให้ขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์ว่าจะมีโรคอะไรร่วมสามารถที่จะดูแลได้ แล้วก็ยินยอมกับตัวเองที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าผู้ป่วยมีโรคอื่นๆ สามารถอยู่บ้านได้ไหม อยู่ได้นะคะ ตอนนี้มีการปรับคำนิยามใหม่แล้วนะคะ สำหรับการดำเนินการของโรงพยาบาลก็คือประเมินตามความเหมาะสมของผู้ติดเชื้อ นะคะ แล้วก็ให้ลงทะเบียนที่เข้าเกณฑ์การแยกตัวที่บ้าน ถ้าสามารถเอ็กซเรย์ได้ให้เอ็กซเรย์ปอดเพื่อจะทราบว่าเป็น baseline ของคนไข้แล้วก็ให้มอนิเตอร์ออกซิเจน sat อย่างใกล้ชิดเช่นเช้าเย็นเช้าเย็นดูว่าเป็นอย่างไร ถ้าออกซิเจน sat ยังมากกว่า เก้าสิบห้า ก็ถือว่าผู้ป่วยยังอยู่โอเคนะคะแต่ถ้าออกซิเจน sat เริ่ม drop ลงแล้วก็คนไข้อาการแย่ลงคงต้องรีบนำเข้าสู่โรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยถ้าทำได้ในพื้นที่ที่ทำได้นะคะ อีกคำอันนึงก็คือในเรื่องของ community isolation การแยกกักในชุมชนนะคะซึ่งอันนี้เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ ใน ต่างประเทศบอกว่าถ้ากรณีที่โรงพยาบาลมีผู้ป่วยจำนวนมาก และมีการปรับถามว่า community isolation คืออย่างไรนะคะซึ่งก็มีการให้คำนิยามในคำนิยามที่ตามพรบตามพรบของโรคติดต่อนะคะคือของ กรมควบคุมโรคก็บอกว่า มันจะมีอยู่สามคำที่เราสามารถจะมา คุยกันได้คือที่หนึ่งก็คือ community quarantine community quarantine คืออะไรก็คือ การกำหนดพื้นที่เอกเทศภายในชุมชนสำหรับกักกันผู้สัมผัสไม่ให้ออกจากพื้นที่ เช่นคนไข้อยู่ในหอพักคนไข้อยู่ในคอนโดมิเนียมซึ่งมีมาตรการควบคุมป้องกันโรคภายในชุมชนนั้นๆรวมทั้งมีการบริหารจัดการในการแยกผู้ติดเชื้อการบริหารด้านการแพทย์และสาธารณสุข แล้วก็การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ กับกรณีที่สองที่เราจะคุยรายละเอียดในวันนี้คือในเรื่องของ community isolation community isolation เป็นการแยกกักในชุมชน เป็นการจัดให้มีพื้นที่เอกเทศในชุมชนสำหรับการแยกกักผู้ติดเชื้อ ก็คือแยกผู้ติดเชื้อกับผู้ไม่ติดเชื้อออกจากกันกรณีมีความจำเป็นต้องจัดบริการในชุมชน โดยเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยไม่มีไม่ต้องการออกซิเจน เป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในระหว่างรอการเคลื่อนย้ายนะคะหรือกลับมาจากโรงพยาบาลตามแนวทางกรมการแพทย์ซึ่งอันนี้ประเด็นเดี๋ยวจะลงรายละเอียดต่อไปนะคะ อีกกรณีหนึ่งที่ที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือ Bubble and Seal ซึ่งเป็นมาตรการในการควบคุมโรคของกรมควบคุมโรคที่โดยกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ผู้กักผู้ถูกกักสามารถทำกิจกรรมหรือทำงานได้นะคะรวมทั้งสามารถเดินทางเคลื่อนย้ายในระหว่างที่พักที่ทำงานในบริเวณพื้นที่กักนั้นนะคะซึ่งจะเป็นการวางแผนเพื่อที่จะ ถ้าผู้ป่วยดีขึ้น ก็สามารถจำหน่ายได้อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มกรณีหนึ่งที่มีการนำมาใช้ในเกี่ยวกับเรื่องของการการบริหารจัดบริการของการดูแลผู้ป่วยนะคะแล้วก็อีกสองอันที่ที่แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดคือเรื่องของหนึ่งเรื่อง hospital มีคำหนึ่งที่มาใหม่คือเรื่องของ เอ่อ hotel isolation นะคะเรามี home isolation คือการดูแลแยกดูแลแยกกักตัวที่บ้าน hospital คือการดูแลรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในที่เราสามารถที่จะจัดบริการผู้ป่วยว่าจะเป็นผู้ป่วยอาการดีขึ้นจากโรงพยาบาลย้ายอยู่ hospital หรือว่าผู้ป่วยที่อาการไม่มาก แล้วอยู่ในโรง hospital คือโรงแรมใช่ไหมคะที่จะมีบุคลากรทางแพทย์ที่คอยดูแล อีกคำหนึ่งก็คือ hospital เอ้ยผิด hotel isolation ก็จะเหมือนเหมือนกับที่เป็นให้คนไข้มาอยู่ที่นี่แต่ว่าการจัดบริการก็จะคล้ายๆกับ home isolation นะคะแต่ว่าใช้บริการเพื่อที่จะให้โรงแรมนั้นมีเป็นการ ปรับสภาพของโรงแรมที่ว่างเปล่านั้นให้เป็นที่อยู่ของผู้ป่วย เนื่องจากว่าผู้ป่วยไม่สามารถอยู่บ้านได้นะคะ แล้วก็ community isolation อีกคำสุดท้ายคือ field hospital นะคะ field hospital คือโรงพยาบาลสนาม ถามว่าโรงพยาบาลสนามแตกต่างจาก community isolation หรือไม่อย่างไร จริงๆ หลักการคล้ายๆกัน ถ้าเป็นโรงพยาบาลสนาม เราก็จะจัดโรงพยาบาลที่แยกออกมาจากเป็นพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาลที่ดูแลครบถ้วนในการดูแลตั้งแต่การคัดแยกผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงในในโรงพยาบาลสนามนั้นๆนะคะ และผู้ป่วยครบตามกำหนดที่แยกไว้ก็กลับบ้านได้ แต่ถ้าสมมติกรณีที่เป็น community isolation จะเน้นที่บอกว่าเป็นชุมชน เนื่องจากว่าสิ่งที่คาดหวังจากจากแนวแนวคิดของ community isolation ก็คือ ให้ผู้ป่วยที่หลังจากเข้ารับการรักษาแล้วอาการดีขึ้น และกลับมาช่วยชุมชนนั้น ก็จะทำให้มีมีทีมงานที่จะดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้น ซึ่งต่างจากโรงพยาบาลสนาม เพราะโรงพยาบาลสนามเนี่ยไปแล้วก็ออกไป คือไปแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ไปดูไปไม่รู้มาจากที่ไหนบ้าง แต่ถ้า community isolation ก็คือเน้นว่าให้เป็นการจัดบริการในชุมชน และเมื่อผู้ป่วยที่หายจากการติดเชื้อในชุมชนนั้นแล้ว ก็มีการแนะนำสอนนั้นให้มาเป็นจิตอาสาเพื่อจะดูแลช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ในชุมชนนั้นต่อไปนะคะค่ะ Community Isolation นะคะก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยกรณีที่มีผู้ติดเชื้อในชุมชนจำนวนมาก การจัดระบบการดูแลรักษาในชุมชนเพื่อให้การวินิจฉัยได้เร็วลดการเสียชีวิตและลดการแพร่ระบาดของในชุมชนได้ ซึ่งจะช่วยลดการเคลื่อนย้ายเข้าออกในชุมชนนั้นๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นหมู่บ้านหรือเป็นชุมชนหรือคนงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ร่วมชุมชนยอมรับในการดูแลรักษา ถ้าเป็นไปได้เขาบอกว่าแนะนำว่าไม่ควรจะเกินสองร้อยคนเพื่อที่จะให้สามารถติดตามผู้ป่วยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าแย่ลงก็มีควรจะมีการประสานส่งออก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต้องถูกสุขลักษณะ แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้การแพร่กระจายไปนอกชุมชน หลักการประเมินและความพร้อมของ Community Isolation ก็คือขึ้นกับคณะกรรมการของโรคติดต่อจังหวัดว่าจะให้ตั้งไหมหรือจะตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามหรือจะตั้งเป็น Hotel Isolation หรือ Home Isolation นี่ก็แล้วแต่ขึ้นอะไรบ้างขึ้นกับจำนวนและระดับอาการของผู้ติดเชื้อ ขึ้นกับจำนวนและระดับอาการของผู้ป่วยที่สงสัยว่าจะเป็นคือ พี ยู ไอ ขึ้นกับจำนวนของผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สถานที่ตั้งแล้วก็สภาพแวดล้อมภายในศูนย์นั้นๆว่าการระบายอากาศเป็นอย่างไร ระบบสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรและระบบบำบัดน้ำเสียเป็นอย่างไรนะคะค่ะเกณฑ์ในการรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่อนข้างจะกว้างมากเลยคือคือใครก็ได้ที่อยู่ในชุมชนนั้น เป็นติดเชื้อโควิด จะเป็นผู้ป่วยรายใหม่ หรือผู้ป่วยรายเก่าที่ย้ายมาจากโรงพยาบาลก็แล้วแต่ และทุกกลุ่มอายุนะคะค่ะภาพนี้เป็นภาพที่อยากให้เห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องการประเมินและการติดตามผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะคร่าวๆคือ ถ้าดูง่ายๆจะดูจากกล่องมีทั้งหมดห้ากล่องใช่ไหมคะ สีฟ้า สีส้ม สีเทา สีเหลือง และสีเขียว สีฟ้านี่ก็คือการคัดแยกผู้ป่วยตามสถานที่จัด ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ home isolation หรือว่าโรงพยาบาลสนาม หรือว่าเป็น community isolation แล้วแต่เนี่ยทีมบุคลากรแพทย์รับผิดชอบตามโซนนั้นๆ แล้วก็ดูแลติดตาม เมื่อติดตามคัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากผู้ติดเชื้อแล้วก็ประเมินตามอาการและความรุนแรง ตามแนวทางการวินิจฉัยการดูแลลงทะเบียน แล้วก็ติดตามผู้ป่วยการติดตามทำอะไรบ้างก็กล่องสีเทานี้เลยนะคะ ก็ follow up ทุกวันดูจากไหนบ้างดูจากมอนิเตอร์ของอาการผู้ป่วย ดูจากออกซิเจน sat เป็นหลัก แล้วก็ดูอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยซึ่งอาจจะทำเป็น telemedicine ในการสื่อสาร แต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ตั้งศูนย์ดูแลของ Community Isolation Center ภายในชุมชนนั้นนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เจ้าหน้าที่ติดตามทุกวัน และถ้าการผู้ป่วยแย่ลงค่อยเตรียมการเคลื่อนย้ายดังนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เป็นจุดสำคัญว่าถ้าเราตั้งในชุมชนแล้วแล้วต้องรู้ว่าโรงพยาบาลปลายทางที่จะรับผู้ป่วยคือที่ไหนนะคะ และสุดท้ายถ้าผู้ป่วยเมื่อครบกำหนดการแยกกักตัวผู้ป่วยดีขึ้นก็ discharge ผู้ป่วยเนี่ยค่ะประเด็นนี้จริงๆอ่ะ concept เหมือนกับโรงพยาบาลสนามเลยนะคะ แต่ต่างกันตรงกล่องสุดท้ายนี่แหละค่ะว่าถ้าเมื่อผู้จำหน่ายผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วผู้ป่วยเข้ามาในช่วยเหลือในชุมชนต่อไปได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพของกรณีที่เป็นโรงพยาบาลสนามเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือกันเพื่อที่จะให้เน้นเกี่ยวกับเรื่องของ infection control ต่างๆที่มีอยู่นะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพต่างๆที่ให้เห็นภาพว่าจะเป็น telemedicine เพื่อจะดูติดตามผู้ป่วยต่อไป อันนี้ก็เป็นทีมงานที่ดำเนินการอยู่ค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำแนะนำการใช้ พี พี อี ขอไปเร็วๆนะกัน เพราะว่านี้เป็นแค่ทวนคร่าวๆเนื่องจากสามารถดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ได้นะคะ ก็คือในเรื่องของบอกว่าจะมี concept ก็คือในเรื่องของการใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์ส่วนบุคคล ซึ่งมีอะไรบ้างคือหนึ่งเสี่ยงต่ำเสี่ยงต่ำก็คือตั้งแต่ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะห่างมากกว่าหนึ่งเมตร หรือใกล้กว่าน้อยกว่าหนึ่งเมตรแล้วก็ตามเนี่ยใครบ้างก็เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ทำงานคัดกรองทั่วไปถามว่าแต่งชุดอย่างไรบ้างก็ตามภาพฉายคือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ พี พี อี ที่เรามีอยู่มันจะเป็นหมวก goggle หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันระบบการป้องกันตรงส่วนนี้นะคะ ก็คือ surgical mask ถ้าเป็นเสี่ยงต่ำอาจจะมี face shield หรือไม่มีก็แล้วแต่ภารกิจที่ดำเนินการ ซึ่งในกลุ่มต่างๆ ตรงส่วนนี้เนี่ยซึ่งทีม ไอ ซี เอ็น และก็ทีมงานที่ช่วยเหลือก็จะสามารถให้โดยเฉพาะตอนนี้เรามีประเด็นที่อย่างที่อาจารย์ท่านได้กล่าวไปเบื้องต้นบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย outsource เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาในอาจจะมีทำให้เกิดการแพร่ระบาดในหรือว่าในบ้านของเราเองนะคะกลุ่มที่สองคือกลุ่มเสี่ยงปานกลางนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือการดูแลผู้ป่วยนะคะ รายละเอียดก็คร่าวๆแล้วกันนะคะ บอกว่าก็คือกลุ่มไหนบ้างที่เป็นไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำในไอคลินิกหรือว่ากลุ่มบุคลากรที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่อนข้างจะเยอะมาก เพราะว่าโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีการนำส่งผู้ป่วย ซึ่งการการปฏิบัติตนหรือว่าการฝึกซ้อมนี่เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินการในส่วนนี้ รวมทั้งบุคลากรแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในผู้ป่วยกลุ่มอาการที่ไม่รุนแรง แล้วก็เจ้าหน้าที่อื่นๆ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์อื่นๆที่มีตามภาพฉายก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของการส่วนเป็นถือจะเป็นการเสี่ยงความเสี่ยงปานกลางนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือในกลุ่มที่พนักงานขับรถ ถ้าปัจจุบันพบว่าพนักงานขับรถของเราเนี่ย ambulance เราจะมีหลายระดับหนึ่งคือถ้าเป็นจิต ทีมงานที่เป็นจิตอาสาใช่ไหมคะปัจจุบันเรามี แท็กซี่อาสาหรือว่ามีรถปิกอัพอาสาในการนำส่งผู้ป่วยจากโรงพยาบาลรวมทั้งนำส่งจากผู้ป่วยจากจังหวัดจากกรุงเทพมหานครไปยังบ้านเกิดของตัวเองเพื่อที่จะให้ สามารถเดินทางได้โดยปลอดภัยทั้งเจ้าหน้าที่และบุคลากรและผู้ป่วยเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกการหนึ่งที่ถามว่าจะต้องแต่งตัวอย่างไรก็ขึ้นกับว่าการในการแต่งกายอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงปานกลางที่มีอยู่นะคะ พนักงานเก็บขยะการเก็บ ผ้าเปื้อนต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการสวมชุดตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงปานกลางเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอื่นๆแล้วก็เจ้าหน้าที่เก็บศพปัจจุบันเราเจอปัญหาว่ามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตที่นอนอยู่ บางครั้งอยู่อะไรนะไปเซเว่นอยู่ๆก็ล้มลงเป็นลมไปหรืออะไรประมาณนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยถามว่าเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการจัดการศพหรือรวมทั้งสัปเหร่อในการเผาที่ต่างๆจะแต่งตัวอย่างไรก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงระดับปานกลางที่เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพฉายให้เห็นว่าแต่งตัว อย่างไรนะคะค่ะ กลุ่มที่สามคือความเสี่ยงสูงก็คือการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดซึ่งกลุ่มนี้ได้แก่กลุ่มไหนบ้างก็คือ แพทย์พยาบาลบุคลากรทางแพทย์อื่นที่ทำหน้าที่ในการเก็บตัวอย่างนะคะรวมทั้งทันตแพทย์ผู้ช่วยทันตแพทย์อื่นที่มีอยู่นะคะรวมทั้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการที่ทำการทดสอบสิ่งส่งตรวจระบบทางเดินหายใจนะคะ ค่ะก็ตามภาพฉายนะคะซึ่งอาจจะมีทั้งชุดที่ครบ เต็มที่แล้วก็รวมทั้ง coverall ที่มีอยู่ด้วยนะคะขึ้นกับความเสี่ยงและสุดท้ายคือความเสี่ยงสูงมาก ซึ่งตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นความเสี่ยงสูงมากก็ยังมีอยู่สามกลุ่มเหมือนเดิมนะก็คือกลุ่มแพทย์พยาบาลบุคลากรทางแพทย์ที่ทำหน้าที่ในการใส่ท่อช่วยหายใจซึ่งตอนนี้เราพบว่า รวมทั้งการทำ ซี พี อาร์ แล้วก็ ที่อยู่ในห้องเข้าไปดูแลผู้ป่วยใน ไอ ซี ยู นะคะรวมทั้ง จุดต่างๆที่เป็นตอนนี้เรามี Hospital สีเหลืองใช่ไหมคะซึ่งการดูแลผู้ป่วยก็คือปรับระดับจากโรงพยาบาลทั่วๆโรงแรมทั่วๆไปที่ดูแลผู้ป่วยสีเขียวให้สามารถดูแลผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถือว่ามีความเสี่ยงสูงถึงสูงค่ะค่ะ ก็ จบประมาณนี้นะคะขออนุญาตจบการนำเสนอเกี่ยวกับในส่วนของที่ การจัดระบบการบริการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า นะคะไม่ทราบมีคำถามไหมนะคะขอบคุณค่ะ